สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ มื้อนี้ ผมก็สิพาทุกท่านมา ชมวัดที่มีความเชื่อเรื่อง ภูตผีปีศาจทูตวิญญาณที่สิงสถิตอยู่นะครับ แล้วก็ อ่า สายมูต่างๆนะครับ เนื่องจากแฟนนะครับ เพิ่นได้เลื่อนไปเจอคลิปของ หมอบีทูตแห่งวิญญาณเนาะทุกคน หลายหลายคนก็สิอาจสิเคยดูคลิปของหมอบีทูตแห่งวิญญาณเนาะว่า เพิ่นเคยไปสัมผัส โลกแห่งวิญญาณหลาย ๆ ที่เนาะทุกคนว่าว่าเป็นจังไดเนาะ มื้อนี้ผมกับแฟนก็เลยมีโอกาสได้มา เยี่ยมชมสักการะเนาะครับ มาเบิ่ง ความขลังของท่านเนาะก็จริงสมคำล่ำลือเนาะทุกคนเนาะ พอเข้ามาในวัดนี่โอ้ก็สิเย็นเยือกเลยเนาะทุกคน จะสัมผัสได้ฮอด สิ่งลี้ลับที่สิงสถิตอยู่ณที่นี้นะทุกคน ไปมาหลายวัดก็ แต่ละวัดก็จะต่างกันนะทุกคนเนาะ รูปปั้น แห่งนี้ กับมีที่มาที่ไปเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นหยังรูปปั้นในวัดแห่งนี้ คือหลายเนาะทุกคนเนาะ รูปปั้นต่างๆนี่ส่วนมากเนาะทุกคน ก็สิถูกสร้างมาตั้งแต่ปีพศ สองห้าสามห้า สองห้าสามหก สองห้าสามเจ็ดเนาะทุกคน ซึ่งเป็นปีพศที่ หลวงตาบุญกองเจ้าอาวาส องค์ที่สามเนาะครับทุกคนได้มาทำนุบำรุง รักษาวัดแห่งนี้เนาะครับ ซึ่งท่านก็มีฌานพิเศษ ท่านมีฌาน พิเศษสามารถ สื่อสารกับภูตผีปีศาจโลกของวิญญาณได้นะทุกคนเนาะ แล้วก็ เพิ่นก็ สามารถดูดวงชะตา ให้โชคลาภนะครับแก่ทุก คนที่มา หาท่านนะครับ ซึ่งใครที่ ประสบผลสำเร็จหรือว่า ลุล่วงสมดังใจปรารถนาที่ได้มาบนบานศาลกล่าวไว้กับหลวงตาเนาะทุกคนเนาะ ก็จะมา สร้างพระพุทธรูปหรือว่ารูปปั้นหุ่นต่างๆ การสร้างรูปปั้นหุ่นต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับหลวงตาบุญกองเป็นคน สื่อสารกับ ภูตผีปีศาจหรือว่า องค์เทวดาณที่แห่งนี้ทุกคนครับ ว่าสิให้สร้างรูปปั้นอีหยังเนาะ สร้างจุดใด ซึ่งในสมัยนั้นเนาะพศสองห้าสามห้า ที่หลวงตาท่านได้มาอยู่เนาะ ล่วงเลยมา จนถึงเวลาสามสิบปีแล้วทุกคนเนาะ การที่จะสร้าง หรือว่าซื้อพระพุทธรูปหุ่นขนาดใหญ่ขนาดนี้ มันก็ต้องใช้เงินจำนวนมากเหมือนกันเนาะทุกคน อันนั้นก็เป็นเหตุผลว่าการที่จะซื้อหุ่น หรือว่าพุทธรูป องค์ต่างๆมาบูชา ขนาดเยอะขนาดนี้นะครับก็ต้องมีโชคลาภที่ เยอะเหมือนกันมหาศาลเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ ถึงจะสามารถทำได้เนาะ ในห้าปีก่อนเนาะหมอบีท่านก็ได้มาณที่แห่งวัดแห่งนี้คือกันเนาะทุกคน มาเกี่ยวกับสื่อสารของดวงวิญญาณนะครับ ซึ่งใครที่เข้ามาวัดแห่งนี้เนาะที่อันดับแรกเนาะทุกคน ก็จะรู้สึกเยือกเย็นนะครับเข้ามาที่แรกจะรู้สึกเย็นวาบเยือกเย็น สัมผัสได้นะครับทุกคนว่าแบบ เป็นสถานที่แบบเงียบสงบมีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่จริงๆนะครับ เฮาเข้าเข้ามาที่แรกเนาะทุกคนก็จะเจอกับกองอำนวยการที่อยู่ด้านหน้าของ ศาลารูปปั้นแห่งนี้นะครับ จะมีเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะทุกคนที่ เพิ่นคอย กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลเนาะ และก็มีชาวบ้าน หลายสิบคนนะครับมาคอยบริการ นักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่มีจิตเลื่อมใสนะครับเข้ามา เยี่ยมชมวัดเนาะทุกคนเนาะ ซึ่ง ผมได้ประทับใจ อย่างหนึ่งนะครับประทับใจมากการปกติแล้วเราไปเที่ยวที่อื่นๆนะครับ เขาก็มีจุดที่บูชาอะไรต่างๆมากมายนะครับ ที่วัดแห่งนี้ก็มีเช่นกันนะครับแต่ว่า หลวงตาบุญกองได้สั่งไว้นะครับก่อนท่านจะมรณภาพว่าห้ามเรี่ยไรนะครับให้ ท่านที่มาทำบุญด้วยจิตศรัทธาจริงๆนะครับ ซึ่งชาวบ้านที่มา ให้บริการ ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้บริการแบบ มีความสุขนะครับทุกคน ให้คำแนะนำที่ดีครับ
นั่นแล้วเรียบงามเลย
ทีนี้เราเข้ามา ถึงออกจากศาลาที่หลวงหลวงพ่อเพิ่นให้มนต์ให้พรให้อุทิศส่วนกุศลแล้วเนาะทุกคน เราเฮาก็เดินทางออกไปทางทิศ เฮาสิย่างออกไปทางทิศตะวันออกของตัววัดนะครับทุกคน เราเดินมาไม่ไกลครับทุกคนก็จะเจอรูปปั้นอีกเหมือนกันครับรูป รูปทำศึกรูปทหารรูป พระพุทธรูปปางต่างๆมาดูทุกคน สูงมากครับ สูงแบบ ห้าหกเมตรนะครับทุกคน การจะสร้างหนึ่งองค์ได้เนี่ยต้องใช้เงินจำนวนมากจริงๆนะถึงจะสร้างได้ต้องมีแรงศรัทธาแบบ ยิ่งใหญ่มากครับถึงจะสร้างได้ อันนี้คือ คนที่เขา บรรลุจุดประสงค์นะทุกคนนะหรือว่าได้โชคลาภดังใจสมปรารถนาเนาะ เขาก็จะมาสร้างไว้ โดยหลวงตาบุญกองก็จะเป็นคนแนะนำนะครับว่าจะให้สร้างตรงไหน สื่อสารกับโลก สิ่งดวงวิญญาณแล้วว่าจะสร้างตรงไหน มาเบิ่งทุกคนมีรูปปั้นก็จะมีทุกอย่างแล้วครับ อันนี้คือ โบสถ์นะครับ อยู่ฝั่งขวามือคือโบสถ์ ที่หลวงตาท่านได้สร้างไว้ก่อนจะมรณภาพนะครับ ท่านได้สร้างโบสถ์ นี้ไว้แล้วก็ มรณภาพในปีนั้นเลยนะครับ โบสถ์องค์หลังใหญ่ มากนะทุกคน กว่าจะสร้างเสร็จนี่โอ้โหต้องใช้เวลานานมากนะครับแต่นี่ท่านใช้เวลาแค่เพียงไม่นานนะครับเพียงแค่สามปี สองปีสามปีก็เสร็จนะครับถือว่า สุดยอดมากครับความขลังของท่าน ด้านทิศตะวันออกก็จะมีสระน้ำนะทุกคนซึ่งเชื่อกันว่านะสมัยก่อน แม้น้ำแห้งก็จะมีเสียงของเสียงฆ้องเสียงระฆังเสียงกลองในวันศีลวันพระนะทุกคน ดังขึ้นมาซึ่งชาวบ้านก็เลย นับถือหรือว่ามีความเชื่อกันว่ามีพญานาค ขึ้นมาจากบ่อนะครับทุกคนเป็นเส้นทางของพญานาคที่ขึ้นมายังโลกของมนุษย์นะครับ ก็เลยทำรูปปั้นหุ่น ปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาไว้หน้าบ่อ แห่งน้ำแห่งนี้นะครับ หลายๆท่านที่ มีโชคลาภจากท่านนะครับก็จะนำของมาถวายนะครับ อันนี้เราก็จะมาหยอด ทำบุญให้อาหารปลานะครับสิบบาทต่อหนึ่งครั้งการกดนะครับที่ หยอดเหรียญนะครับ
ไหมนี่อิ่มไหมนี่ อิ่มไหมนี่
ปลาเยอะจริงๆนะครับทุกคนปลาที่แห่งนี้
คันตกลงไปซะแล้ว
ถ้าเรามอง โดยรอบนะทุกคนเนาะ ก็จะเห็นรูปปั้นจากจุดนี้นะครับเยอะมาก ดูครับมีทุกที่เลยครับอยู่ข้างหลัง สำหรับ ท่านใดที่สนใจจะมา บูชาหรือว่ามา สักการะนะครับมาเยี่ยมชมก็ เรียนเชิญได้นะครับที่บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะครับทุกคน หลวงพ่อ องค์นาคปกองค์นี้ก็สร้างตั้งแต่ปีสามหกนะครับทุกคน แต่ท่านได้มรณภาพไปก่อนก็เลยสร้างไม่เสร็จนะ อันนี้ก็คือรูปปั้นของศาสนาอื่น ที่เขามาทำไว้นะทุกคนไม่ใช่มีแค่ศาสนาพุทธอย่างเดียวนะครับที่มา ทำนาย ดวงชะตากับท่าน ศาสนาอื่นก็มาทำเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง รูป พุทธรูปที่มาแก้บนบานศาลกล่าวนะครับ สำหรับท่านไหนที่ สายมู <laughs> ส่วนมากจะเป็นสายมูเลยก็เนาะกับ โชคลาภเนาะก็ เรียนเชิญมาลองดูนะครับเนาะ แต่ละคนก็อาจจะมีจิตศรัทธาหรือว่า บุญวาสนาต่างกันก็มาลองเบิ่งเนาะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมี โชคลาภเอามาฝากเนาะทุกคน ว่าจะมีโชคลาภเผื่อเรามีบุญวาสนาตรงกันนะครับโชคลาภ ก็จะได้ เหมือนกันเนาะทุกคนเรามาดูท้าย อย่าลืมดูให้ถึงท้ายคลิปนะทุกคน เผื่อมีโชคลาภได้ไปทำบุญร่วมกันครับ แฟนก็จะมาขอพรนะครับ หลังจากที่เฮาไหว้พระเสร็จเนาะทุกคนเราก็จะมา พาไปที่กุฏิ เจ้าวาดหลวงตาบุญกองครับ ซึ่งท่านมรณภาพตั้งแต่ปีสามเจ็ด สองห้าสามเจ็ด ผ่านมาแล้วสามสิบปีแต่ว่าสรีระของท่านยังไม่ได้ ถูกเผาแต่อย่างใดนะครับ ท่าน ยัง บรรจุบรรจุไว้ในโลงแก้วอยู่ในกุฏิของท่านครับ โดยที่ร่างกายของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยยังคงสภาพ ไว้เช่นเดิมนะครับนี่คือมีโอกาสได้เข้ามาหาหลวงตาท่านนะครับโอ้โห ตอนเข้ามาที่แรกโอ้มันรู้สึกได้เลยครับทุกคนเยือกเย็นมากเลยครับ การที่มาจะทำบุญท่านก็จะมีบาตรอยู่หน้าสรีระของท่านนะครับเราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา ซึ่งเห็นคุณแม่ซึ่งเป็นญาติของกิธรรมของท่านนะครับได้มาดูแล กุฏิท่านไว้ ว่าจะทำสร้างศาลาหลังทำหลังคากุฏิใหม่ครับผมก็เลยมีจิตศรัทธาจะ ไปร่วมสร้างถวายด้วยนะครับถ้าเกิดมีโชคลาภในรอบนี้นะครับใครที่มีจิตศรัทธา ก็ลองลองมาทำบุญด้วยกันครับผม